สวัสดีครับคุณฟังครับ หนึ่งเล่มหนึ่งบทเรียนในตอนนี้ครับ อยู่กับบทเรียนในเรื่องของการพูดจากหนังสือที่มีชื่อว่า ศิลปะการพูดให้เหมือนนั่งอยู่ในใจคน บทเรียนที่ผู้เขียนเขาได้พูดถึงความจริงของคำพูดที่เราควรเอาไว้เตือนตัวเองในการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการรับผิดชอบต่อคำพูดของเรา การมีพื้นที่ว่างของคำพูด คำพูดที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ หากคุณฟังเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของการพูดการจา ลองติดตามฟังบทเรียนในตอนนี้ครับ อาจจะช่วยคุณได้ บทเรียนความจริงของคำพูดในตอนนี้ครับ ผมได้สรุปแล้วแบ่งออกมาเป็น 5 ข้อ ดังนี้ครับ บทเรียนข้อที่ 1 ก็คือ การทำคำพูดให้ว่าง หมายความว่ายังไงเลยครับ ผู้เขียนเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนพูดเก่งแค่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องหลีกเลี่ยงการพูดมากเกินไป จนทำให้คนฟังนั้นรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน ที่ต้องมาฟังเธอพล่ามไม่หยุดเลยนะเนี่ย ซึ่งการทำคำพูดให้ว่างครับ ก็เหมือนให้เรานั้นได้สร้างพื้นที่ว่างๆในบทสนทนาบ้างนะ ไม่ใช่อัดคำพูดเต็มไปหมดจนไม่หยุดพักเลย เขาบอกว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นครับ ความผิดพลาดอย่างหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่รู้ตัวก็คือ เรามักจะพูดมาก มากจนเกินไป ยิ่งอายุมากขึ้นคนเราก็ยิ่งมีความโลภในการพูดมากขึ้นด้วย แม้กระทั่งคนที่ดูมีภูมิฐานมีตำแหน่งใหญ่โต ก็อาจควบคุมปริมาณของการพูดของตัวเองไม่ค่อยได้ เหมือนที่เราเห็นตัวอย่างในชีวิตประจำวันกันมากมายเลยใช่ไหมครับ ซึ่งการพูดนั้นมีพลังนะครับ ที่จะทำให้คนเรานั้นดูแย่หรือดูดีก็ได้ นี่คือความจริงของการพูดครับ บางครั้งคำพูดที่มากเกินไปกลับส่งผลเสียให้ผู้คนเสียเอง มันจะดีสักกว่าหากเราพูดในแบบที่พอเหมาะพอดี ค่อยๆปรับปรุงการพูดของตัวเราไป และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการสรรหาคำพูดดีๆ หรือการพร่ำไม่หยุดเลยก็คือ การตั้งใจรับฟัง ผู้คนโดยทั่วไปมักชอบพูดมากกว่าเป็นฝ่ายรับฟังเสมอ คนเราไม่จำเป็นต้องพูดเก่งก็ได้ แต่ควรรู้จักตรวจสอบด้วยว่าคำพูดของเราเองที่จะพูดออกมานั้น ได้ขัดเกลาให้มันเหมาะสมแล้วหรือยัง เรากำลังเป็นผู้ฟังที่ดีอยู่หรือไม่ ยิ่งอายุมากขึ้นครับ เรายิ่งต้องใส่ใจในการพูดของเรา ไม่ใช่ว่าคิดอะไรออกมาแล้วก็จะพูดได้อย่างนั้น คำพูดสามารถทำร้ายคนอื่นได้ และในขณะเดียวกันก็สามารถทำร้ายตัวเองด้วยเช่นกัน ต่อมาข้อที่2ในความจริงของคำพูดเขาบอกว่า คนเราต้องรับผิดชอบต่อคำพูดเสมอ มีคำกล่าวที่ว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นทุกวันเราต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองสำหรับเรื่องการพูดก็เช่นเดียวกันครับเมื่อเราต่างมีประสบการณ์มากขึ้นเราก็ต้องรับผิดชอบต่อคำพูดที่เราพูดมากขึ้นเราไม่ใช่เด็กเล็กๆแล้วที่เราจะพูดอะไรออกไปแล้วคนอื่นเขาไม่ถือสาเรา เรามีความคิดความอ่านมีวิจารณญาณมีวุฒิภาวะกันแล้ว เราก็ต้องระมัดระวังคำพูดของเราด้วย เพราะในทุกบทสนทนาย่อมมีความรับผิดชอบที่แต่ละคนต้องรับเอาไว้โดยเฉพาะกับในบทสนทนาที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นบทสนทนาที่กระทันหันทันทีทันใดความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราพูดไว้มันก็ยังมีอยู่เช่นเดิม เมื่อเราพูดอะไรออกไปครับมันก็คือสิ่งที่บ่งบอกทัศนคติภายในของตัวเรา ผู้เขียนเขาบอกว่าการสนทนาก็เปรียบเสมือนทางแยกที่ไม่มีไฟแดง เมื่อมันไม่มีไฟแดงที่บอกให้เราหยุดหรือไฟเหลืองที่บอกให้เราระวังนะการผิดใจกันด้วยคำพูดจึงเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง แต่แทนที่เราจะปล่อยให้คำพูดของเราไปทำร้ายคนอื่น จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามซึ่งเราก็อาจจะบอกว่าเราจะรับผิดชอบสิ่งที่เราพูดออกไปเองเราจะรับผิดชอบสิ่งที่เราทำเอง นั่นมันอาจจะเป็นแค่การรับผิดชอบที่ปลายเหตุเท่านั้น ซึ่งการรับผิดชอบต่อคำพูดที่แท้จริงอาจจะหมายถึงความสามารถในการประเมินก่อนที่เราจะพูดออกไปประเมินว่าตัวเองสามารถทำอะไรที่มากกว่านี้ได้หรือทำอะไรที่มันน้อยลงตัวเราเองควรพูดหรือไม่ควรพูดอะไร เวลานี้มันเหมาะสมหรือไม่ที่จะพูดเรื่องนี้ออกไป ในแต่ละวันในแต่ละบทสนทนาที่เราพูดคุยกันประจำวันลองหมั่นฝึกประเมินตนเองก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป ลองฝึกทุกๆวันคิดก่อนพูดแล้วเราจะเป็นนักพูดที่ดีนะครับ ต่อมาข้อที่3ครับ คำพูดคือสิ่งที่เชื่อมโยงตัวเรา ข้อนี้น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าหากเราอยากปรับปรุงการพูดการจาของตัวเองให้ดีขึ้นเราก็ควรเรียนรู้ที่จะเคารพยอมรับและให้เกียรติตนเองก่อน อย่างเช่นเขาบอกว่าการที่คนคนหนึ่งพูดจาได้ไม่ชัดเจนไม่กล้าพูดในสิ่งที่อยากพูดเพราะอาจจะไม่กล้าเผชิญหน้ากับใจของตัวเองอยู่ คนที่พูดจาก้าวร้าวอาจจะเพราะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ไม่เก่งและอ่อนไหวกับความรู้สึก คนที่พูดจาคลุมเครือวกวนเพราะอาจจะเก็บกดความรู้สึกบางอย่างเอาไว้หรือระบายมันออกมามากเกินไปทำให้เอนเอียงไปสู่มุมมองด้านใดด้านหนึ่งได้ง่ายเหลือเกิน ในทางตรงกันข้ามครับ คนที่พยายามจะเข้าใจตัวเอง ยอมรับตัวเองและเคารพตัวเอง จะมองตัวเองด้วยสายตาที่เคารพและใส่ใจด้วยเช่นกัน ดังนั้นคนเหล่านี้ครับจึงหมั่นตรวจสอบตัวเอง รีวิวตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเขาเหล่านี้มักจะมีความคิดว่า ตัวฉันเองก็มีดีนะ ถึงแม้ฉันจะเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม เมื่อเรารู้สึกมีความเคารพตัวเองแบบนั้นครับ เราก็จะมีแนวโน้มที่จะมีความกล้าหาญในการเผชิญหน้าในสถานการณ์ต่างๆ มากขึ้น และมันก็จะส่งผลให้เรานั้นกล้าพูดกับคนที่เอาเปรียบเรา กล้าพูดเมื่อมีเรื่องใดมาทำร้ายเรา เราจะกล้าพูดมากขึ้น หากมีคนที่เรารักนั้นกำลังโดนรังแกอยู่ ดังนั้นครับเหมือนที่เขาว่ากันว่า ไม่ว่าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องไหนก็ตาม จงเริ่มที่ตัวเรานะครับ ต่อมาข้อที่ 4 ครับคำพูดเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เสมอ ผู้เขียนเขาบอกว่าไม่ว่าใครก็มีความจริงเป็นของตัวเองที่แตกต่างกันคำพูดและพฤติกรรมของคนคนหนึ่งอาจสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบัน และสิ่งนั้นจะยิ่งมั่นคงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ด้วยเหตุนี้ครับการสร้างเหตุผลที่เข้าข้างตัวเอง การวิจารณ์ผู้อื่น และการมีพฤติกรรมโยนความรับผิดชอบให้ผู้อื่น จึงไม่ถือว่าเป็นปัญหาด้านบุคลิกภาพโดยตรงเท่านั้น แต่เราต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็นกระบวนการที่พยายามปกป้องตัวเอง และเป็นความขัดแย้งที่เขาคนนั้นไม่อยากหลุดจากเส้นทางที่เขาคุ้นเคย ดังนั้นเราต้องเข้าถึงความจริงที่เขาคนนั้นเป็นอยู่เสียก่อนครับทำความเข้าใจคนหนึ่งก่อนว่า เขาผ่านอะไรมา เขาเคยพบเจอกับเรื่องอะไร ไม่ใช่ด่วนตัดสินเขาไปซะทุกเรื่อง และที่สำคัญก็คือ ไม่ว่าใครครับจำเป็นจะต้องมีขอบเขตของตัวเองด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน ความที่ว่าคุ้นเคยกันดี เราจึงมักคิดว่าฉันจะพูดอะไรออกไปก็ได้ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาน่ะ แค่นี้เองคนกันเองไม่เป็นไรหรอก ความรู้สึกแบบนี้ทำให้มีคำพูดที่ไม่ได้กลั่นกรองหลุดออกมาได้ง่าย คำพูดที่เสียดสีทิ่มแทงจิตใจของแต่ละฝ่าย คำพูดที่กลายเป็นของเหลือที่สั่งสมอยู่ในใจไม่มีวันหายไปไหน ยิ่งเวลาผ่านไปครับ ก็ยิ่งเข้าใจผิดกันมากขึ้น มันก็ทับถมเป็นตะกอนที่หนาขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับผู้เขียนบอกว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดจะเกิดความขัดแย้งขึ้นได้ง่าย อย่างเช่นคนที่เป็นสามีภรรยากัน พ่อแม่ลูก พี่น้องกัน เพื่อนที่คบหากันมานาน ดังนั้นระมัดระวังคำพูดของเราให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าถืออภิสิทธิ์ความสนิทสนมกัน แล้วฉันจะพูดอย่างไรก็ได้ จะทำอย่างไรกับอีกฝ่ายก็ได้ คนทุกคนย่อมมีหัวใจนะครับ แม้ว่าเขาคนนั้นจะบอกเราว่าสิ่งที่เราพูดออกมานั้น มันไม่เป็นไรก็ตาม และความจริงของคำพูดข้อที่ 5 ครับคำพูดเติบโตตามหัวใจ เพราะคำพูดสะท้อนตัวตนของเรา เราเติบโตขึ้นไม่ใช่แค่อายุตามตัวเลขเท่านั้น แต่เป็นความคิดและจิตใจที่เติบโตขึ้นของเราด้วย เราจะรู้จักคิด รู้จักแยกแยะ รู้จักที่จะพูดมากขึ้น คำพูดจะมีความหมายกับเรามากขึ้น คำพูดจะมีพลังกับเราและคนรอบตัวมากขึ้น ยิ่งเราผ่านประสบการณ์ในชีวิตมามากเท่าไหร่ เราก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่เราจะพูดออกมานั้น มันมีความหมายต่อตัวของเราเอง แล้วเราก็จะเข้าใจด้วยว่า ก่อนที่เราจะพูดเราเป็นนาย แต่เมื่อเราได้พูดออกไปแล้วคำพูดได้กลายเป็นนายของเรา ในตอนนี้ก็เป็นบทเรียนที่ว่าด้วยความจริงของคำพูด 5 ประการ ที่ผมสรุปมาจากส่วนหนึ่งในหนังสือที่ชื่อว่า ศิลปะการพูดให้เหมือนนั่งอยู่ในใจคน จากสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ครับ บทเรียนข้อที่ 1 เขาบอกว่าทำคำพูดให้ว่าง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนพูดเก่งแค่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องหลีกเลี่ยงการพูดมากเกินไป เราไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง แต่เราควรรู้จักตรวจสอบว่าคำพูดของตัวเราที่จะพูดออกไปนั้น ได้ขัดเกลาให้เหมาะสมแล้วหรือยัง เรากำลังเป็นผู้รับฟังที่ดีอยู่หรือไม่ เพราะยิ่งอายุมากขึ้น เราต้องใส่ใจการพูดของเราด้วย 2 ครับ เราต้องรับผิดชอบคำพูดของเราเสมอ เราไม่เพียงต้องรู้จักรับผิดชอบสิ่งที่เราได้พูดออกไปแล้วเท่านั้น แต่การรับผิดชอบต่อคำพูด คือการต้องรู้จักประเมินตัวเองว่า เราควรทำอะไร หรือไม่ควรทำอะไร เราควรพูดอะไร หรือไม่ควรพูดอะไร เวลานี้มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมที่จะพูดเรื่องนี้ออกไป มันฝึกประเมินตนเองก่อนพูดเสมอครับ แล้วเราจะเป็นนักพูดที่ดีขึ้น 3 ครับคำพูดคือสิ่งที่เชื่อมโยงตัวเรา เมื่อเรารู้สึกมีความเคารพตัวเอง เราก็จะพูดและทำดีกับตัวเอง และคนที่เราแคร์ด้วย เราจะมีแนวโน้มที่จะมีความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆ มากขึ้น เราจะกล้าพูดกับสิ่งที่มาเอาเปรียบเรา เราจะกล้าพูดกับสิ่งที่มาทำร้ายเรา 4 ครับคำพูดเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เสมอ ไม่ว่าใครก็มีความจริงของตัวเองที่แตกต่างกัน เราจึงต้องเข้าใจความจริงที่เขาคนนั้นมีอยู่เสียก่อน ทำความเข้าใจคนคนหนึ่ง ไม่ใช่ด่วนตัดสิน และทุกคนย่อมมีหัวใจ แม้ว่าเขาคนนั้นจะบอกว่าสิ่งที่เราพูดกับเขานั้น มันไม่เป็นไรก็ตาม และ 5 ครับคำพูดเติบโตตามหัวใจ เพราะคำพูดสะท้อนตัวเรา ก่อนที่เราจะพูดเราเป็นนาย แต่เมื่อเราพูดออกไปแล้วคำพูดได้กลายเป็นนายของเรา หวังว่าในตอนนี้ครับจะเป็นประโยชน์ดีๆให้กับคุณผู้ฟังนะครับ พบกับ1เล่ม1บทเรียนที่จะมาสรุปบทเรียนดีๆจากหนังสือน่าอ่านให้กันฟังในอารมณ์สบายๆแบบนี้นะครับ ชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ